สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับ มุกดาประกาศกักตัวทันทีหลังทราบข่าวผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ร่วมงานวันเกิดเดียวกัน ต้องรีบออกมาชี้แจงพร้อมกับโชว์ผลตรวจอีกหนึ่งคนสำหรับนางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์ หลังเธอนั้นได้เดินทางไปร่วมงานวันเกิดรุ่นพี่ ซึ่งหลังจากนั้นไม่กี่วันเธอก็ได้ทราบข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ร่วมงานด้วย และทันทีที่เธอทราบก็ไม่นิ่งนอนใจ เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิดทันที ซึ่งผลออกมาว่าไม่พบเชื้อ ซึ่งงานนี้เธอได้ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยมีข้อความว่า เมื่อวันที่ สาม เมษายน มุกได้ไปงานวันเกิดรุ่นพี่ จนกระทั่งเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ทราบจากรุ่นพี่ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ร่วมในงานด้วย ซึ่งเมื่อเช็คลำดับเวลาแล้วนั้น มุกกลับไปก่อนที่เขาจะมาถึงที่งาน ดังนั้นมุกจึงไม่พบเจอหรือสัมผัสกับเขาโดยตรง ซึ่งทำให้มุกเป็นผู้มีความเสี่ยงระดับกลาง ทั้งนี้ทันทีที่ทราบเรื่องมุกได้ไปตรวจหาเชื้อในวันนั้นเลย ผลออกมาไม่พบเชื้อโควิด อย่างไรก็ตามมุกจะต้องกักตัวครบ สิบสี่ วันตามมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด และตรวจหาเชื้อครั้งที่สองอีกครั้งด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ